ก็หลังจากที่จบศึกครั้งยิ่งใหญ่ไปครับในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบหก ครับทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับถึงแม้จะพ่ายทางด้านตะวันฉายไปแบบสนุกสุดมันชวดบัลลังก์แชมป์ไปห้ายกครับโดยทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับก็ได้ออกมาบอกกับสื่อนะครับว่าพอใจเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับไฟต์นี้ครับแล้วก็ติดใจในกติกามวยไทยครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสอีกครั้งก็อยากจะขอโอกาสแก้มือครับแล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินที่ให้ไว้กับสื่อหลังจากจบศึกนี้ลงไปครับทางซุปเปอร์บอนได้บอกว่าครับแผนที่เตรียมไปวันนั้นคือบังแข้งซ้ายครับแล้วก็ระวังลูกถีบแต่พอขึ้นไปชกบนเวทีจริงๆตะวันฉายเตะซ้ายเร็วมากๆครับจนผมบังแทบจะไม่ทันเลยครับนั่นคือสิ่งที่แตกต่างจากที่ผมคิดไว้ก็เลยต้องใช้แผนสำรองหมดเลยครับก็คือถ้าบังแข้งซ้ายไม่ทันเราก็ต้องชกขวาสวนซึ่งหมัดขวาของผมชกได้เข้าเป้าตลอดครับในวันที่ชกขาของผมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็ไม่ได้เจ็บถึงขั้นชกไม่ได้เลยครับแล้วผมก็ไม่อยากจะเลื่อนไฟต์อีกแล้วผมไม่อยากให้แฟนๆต้องรอแต่พอขึ้นชกจริงๆอาการบาดเจ็บก็มารบกวนผมตั้งแต่ยกที่สองครับเตะขวาแทบไม่ค่อยได้เลยครับเพราะยังระแวงบริเวณน่องกับข้อเท้าก็เลยต้องใช้หมัดเป็นส่วนใหญ่ครับโดยไฟต์นี้เองครับถึงจะแพ้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังครับตรงกันข้ามครับผมกลับรู้สึกสนุกสำหรับการชกไฟต์นี้มากๆผมรู้สึกขนลุกมากหลายคนตะโกนเชียร์ซุปเปอร์บอนก็ไม่คิดว่าแฟนๆคลับเยอะขนาดนี้ครับเพราะผมคิดว่าที่เข้ามาในสนาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นแฟนคลับฝั่งของตะวันฉายครับแต่ที่ไหนได้เขากลับเชียร์ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับสำหรับไฟต์นี้โดยผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับในการกลับมาชกมวยไทยครั้งนี้แต่ว่าก็ยังมีลูกขาดขาดเกินๆไปบ้างเช่นลูกเกี่ยวขาล้มเตะตัดขาที่ยังทำได้ไม่ค่อยดีเพราะผมชกคิกบ็อกซิ่งมานานพอสมควรแล้วก็จังหวะเข้าทำต่างกับคิกบ็อกซิ่งแต่ถ้าผมมีโอกาสกลับมาชกมวยไทยอีกสักไฟต์สองไฟต์ก็น่าจะทำได้ดีขึ้นครับถ้าให้คะแนนตัวเองครั้งนี้ก็คงให้แปดเต็มสิบครับผม ผมว่าที่ผมแพ้ก็น่าจะยกสี่ที่โดนเกี่ยวขาและล้มครับนั่นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้รู้สึกว่าเขาให้ผมแพ้ครับถ้าผมมีโอกาสแก้มือผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้และมั่นใจกว่าการออกอาวุธได้มากกว่านี้แน่นอนครับ ผมพร้อมทั้งสองทางเลยครับอยู่ที่ว่าวันจะจัดโอกาสอันไหนให้ก่อนครับเพราะไฟต์นี้ในกติกามวยไทยของผมก็คิดว่าทำได้ดีมากๆผมรู้สึกว่าถ้าได้โอกาสแก้มืออีกครั้งผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับส่วนคิกบ็อกซิ่งผมก็ชนะมาหมดแล้วเหลือเพียงแค่ชิงกิจซึ่งผมก็อยากแก้มือกับเขา มากๆครับก็ถือว่าเส้นทางต่อไปของทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเองครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสายของทางด้านมวยไทยหรือสายของทางด้านกติกาคิกบ็อกซิ่งครับตอนนี้ความมั่นใจของซุปเปอร์บอนเริ่มกลับมาแล้วครับเนื่องจากการไม่ได้ชกมวยไทยต้องหลายปีครับแต่ไฟต์วันนั้นเองครับโอ้โหแฟนๆมวยเชียร์กระหึ่มเลยครับสมแล้วครับที่เป็นซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับก็ถือว่าได้หน้าได้ตากันไปครับในการเปิดประเดิมไฟต์แรกของมวยไทยของทางซุปเปอร์บอนเองครับส่วนตัวของเจ้าตัวครับก็ถือว่าภูมิใจพอสมควรครับโอ้โหทางแฟนมวยเองก็ถือว่าภูมิใจครับในไฟต์ที่ออกมาครับถือว่าดูดีสุดๆครับสำหรับทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ครับก็ได้ให้ไขประเด็นประเด็นหนึ่งครับที่แอดมินจับได้ก็คือเรื่องของการเตะครับจริงๆซุปเปอร์บอนครับโอ้โหวันนั้นเองครับน่าจะเป็นการแลกแข้งแน่นอนครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บต้องเข้าใจด้วยครับว่าที่ชวดครั้งก่อนก็อาการบาดเจ็บจากขานี่แหละครับซึ่งไฟท์ที่เจอกับตะวันฉายเองครับลูกเตะก็หายไปเยอะเลยครับสำหรับซุปเปอร์บอนเองครับก็ถือว่าสู้กันได้สนุกสูสีครับแพ้ชนะก็เป็นกีฬาครับแต่ถ้ามีโอกาสในรอบหน้าครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเองครับก็บอกครับว่าถ้ามีโอกาสครับก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับในกติกามวยไทยซึ่งกติกาคิกบ็อกซิ่งเองครับของทางด้านซุปเปอร์บอนมีความพร้อมอยู่แล้วล่ะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับซุปเปอร์บอนครับว่า ONE Championship จะจัดให้เจอกับใครในไฟต์หน้าครับแต่ตอนนี้ชื่อของเขาติดตลาดครับโอ้โหถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยครับไฟต์ไหนชกก็ถือว่าแฟนมวยครับให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งครับก็ถือว่าติดตามกันต่อไปครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ